สวัสดีทุกคน ก็พบกับเช้าวันจันทร์นั้นแสนจะง่วงนอนนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำ vlog กิจวัตรประจำวันให้ดูว่าวันๆเราทำอะไรบ้าง โอเคก็เดี๋ยว เราจะแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะทำกับข้าวให้ทุกคนดูกันว่ามื้อเช้าเรากินอะไรบ้าง จ้าดา อันนี้นะคะก็เป็น finish look ของเราที่แบบหัวยุ่งๆนะเพราะว่า จะสายแล้ว ก็เดี๋ยวไปหั่นผักทำกับข้าวกันดีกว่าค่ะ
อันนี้ทุกคนเราก็จะขับจักรยานไปมอกัน ก็จะแบบ adventure หน่อยๆเพราะว่าขับรถในกรุงเทพมันก็จะแบบไอ้นี่เนาะไม่สิที่จริงต้องแบบเป็นนนทบุรีก็แบบเป็นตัวเมืองอยู่ประมาณนึง ก็เจอกันที่มอค่ะ
มีใครชอบเดินสำเพ็งไหมครับ ถิ่นของ
นี้เรามาอยู่ที่คอสโม พร้อมกับเพื่อนๆ ตรงนู้น ก็นั่นแหละกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปเรียนต่อ
เอาเพื่อนฟีดเพื่อน
ตอนนี้เราอยู่ในช่องของอ๋องพันกรนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วย
ช่องหลิวจอมซนครับ
เดี๋ยวจะขึ้นมาตรงนี้ครับแน่ เอามึงแน่มึงเข้ามา ขึ้นมาตรงนี้ครับ ช่องอ๋องพันกรไปติดตามได้นะครับ ต้องขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวรออาจารย์มาอยู่ เรียนวิชาอะไรนะครับ
วิชาอะไรวะ
วิชาอะไร เรียนวิชาอะไรครับตอนนี้
ศิลปะการเล่าเรื่องศิลปะการเล่าเรื่อง
ใช่ศิลปะการเล่าเรื่อง storytelling
วุ่นวาย ทำไมวุ่นวายขนาดนี้
มันคือ vlog ยังไงล่ะ vlog ไปแล้วครับ อย่าลืมมากดติดตามนะ ฝากสองคนนี้ด้วยครับ ช่อง
ช่องอะไรไม่รู้ครับ
เป็นโรคอยู่ที่ไหน เป็นโรคปกติธรรมดาไหมเป็น post apocalypse ไหมเป็นลักษณะแบบไหน คือ
โอเค ก็เมนูที่เราจะทำวันนี้เนาะก็จะมีเกี๊ยว ก็เดี๋ยวเราหาเลือกซื้อวัตถุดิบก่อนแล้วก็อาจจะมีแบบวัตถุดิบอื่นๆตามมาเนาะตามความอยากของ เขาเรียกว่าอะไรผู้รับประทานทั้งหลายทั้งสองท่าน ไปแล้ว
ไม่มันเกี๊ยวทอดเฉยๆอะ
อ๋อครูทำเกี๊ยวหมูแล้ว นี่คือการใส่ผักชีอันน้อยนิดเพราะอะไร คนกินด้วยเขาเกลียดผัก โอเคเนาะก็เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงคือมีพริกไทย มี ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ใส่ซอสอีกนิดนึงทาคุมิอายิโอเค ไปต่อ โอเค
ขอบคุณครับ
อันนี้
เดี๋ยวชามไปคืนนะ
ได้
อันนี้ของ แช่ ไม่ใช่หมดอันนี้อะไรอ่ะ
ป๊อปกับห้องละ พี่มิวคือหิวโหยไม่ไหว ทางนี้ก็หิวเช่นกันแต่ต้องถ่าย vlog เนาะก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เจอกันอีกทีตอนไหนไม่รู้ โอเค บาย